สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม ก็กลับเข้าสู่ช่อง YouTube วันนี้ช่อง YouTube สายแน็กก็จะมาเล่นกับเกม SF เหมือนเดิมนะครับผม แต่ว่าวันนี้เราอยู่ในทีม แปดแปด นะครับ แล้วก็อันนี้ก็อยู่ในเพื่อนนี่มีเพื่อนสองคนนะครับผม หัวห้องนะครับผม แล้วก็สีดาวเงินแรงสองนะครับผม เดี๋ยวเขาชวนมาเล่นนะครับ ก็เล่นกับเขาไป มาเต็มว่าทุกคน แปดแปด รอบนี้นะครับผม ได้ครับได้เรื่อง เลยได้เรื่อง รอสักครู่นะครับผม ยังไงใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ทาง YouTube สารแดนนะทุกคน เดี๋ยวเราไปลุยกัน เอาละครับผมก็กลับเข้าสู่เกมนะครับผมโคตรช้าเลย
จงสกัดกั้นการวางระเบิดของศัตรู
โหฟรีเต็มเลย
เอาน้อยหนาไปกิน เอาน้อยหนาไป เอาน้อยหนาไปกิน ไปดีเถอะเพื่อน
ก็ซากหนึ่งเลย ซากตาย
คว้างระเบิดไปแล้ว
อีกตัวเปล่าทุกคน
โอ้นายเยี่ยมมาก
ไม่โดนเฉยเลยโห ดีว่ะ คือ อ่า เดี๋ยวก่อนนะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ผมมาเห็นนะครับว่ามันมีตัวหนึ่งนะ ก็คือตัวผู้หญิงตัวนี้ที่มันวิ่งขึ้นไปตอนแรกนะครับ เพื่อนไม่ได้เข้าไปเช็คให้นะ ไม่เป็นไรครับทุกคนถ้าก็เอาใหม่
เอาน้อยหนาไป เอาน้อยหนาไปกิน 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 ศัตรูมุ่งพี่ เอาน้อยหนาไปกิน
ร้อย
รู้แล้วนะ
เออไม่ค้ำให้เลยหนีเลยเพื่อน
ช่วยเฮียด้วย
กลางตึกปะทุคือมันเขาแต่งชุดถึกๆกันเยอะนะครับห้องนี้มันเป็นห้องที่ไม่โนนะทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เมื่อกี้เนี้ย ถ้าผมจะหนีมารีอ่ะมันก็ได้นะครับผม ว่าเราเห็นว่าเพื่อนอยู่นะคิดว่าเพื่อนจะค้ำให้นะครับไหนได้ หนีเฉย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เสียใจเลยเพื่อน
โทษทีผมป๊อ
รอซัก
เอาน้อยหนาไปกิน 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 คว้างระเบิดไปแล้ว โทษทีผมป๊อ เอาน้อยหนาไปกิน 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 คว้างระเบิดไปแล้ว เอาน้อยหนาไปกิน
โอ้ทุกคนแสง
คว้างระเบิดไปแล้ว
โอ้แม่ง โอ้ทุกคนดูดีเพื่อน ก็ช้ากันเลยโคตรเยอะเลยเมื่อกี้นี่หัวหน้ารีแม็กมากเลย รีไม่ทันมาเยอะจัด หายไปไหน เนียนเนียนเนียนเหรอเนียนเหรอ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอ้โหโคตรเยอะเลย <laughs> อยู่แดงแม่งโดนบุกขนาดนี้กูบ้า
เอาน้อยหนาไปกิน ศัตรูมุ่งพี่ เอาน้อยหนาไปกิน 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 คว้างระเบิดไปแล้ว
ชุดแพทแล้วไง
เอาน้อยหนาไปกิน
Grenade.
น้อยหนาไปกิน
อืมคน เรียบร้อย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โค้ดไม่ค่อยติดแต่ว่า เก้าสามโอเคสี่วินแต่ตายเยอะไปหน่อย
เอาเลยหนาไปกิน
ไม่ตาย ตาย
โอ้นายเยี่ยมมาก
ตาย
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
อื ม
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เรียบร้อยดีหลังส้ม
ไปดีเถอะเพื่อน เอาเลยหนาไปกิน
เนี่ย เอ พี ได้ยังไง
เอาเลยหนาไปกิน คว้างระเบิดไปแล้ว เอาเลยหนาไปกิน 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 เอาเลยหนาไปกิน
เรียบร้อย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน คว้างระเบิดไปแล้ว ศัตรูมุ่งพี่ เอาเลยหนาไปกิน
เออ
เอาเลยหนาไปกิน
เย็ดยิงอะไรครับเนี่ย โอ้โหจังหวะนี้
ทีมของคุณพ่ายแพ้
หายเลยอะไรครับเนี่ย
โทษทีผม
หกหนึ่งโอ้โหแพ้เฉย
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
โอ้โหมาว่ะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
เสียงนี้ทุกคน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอ้โหแดก <laughs> โคตรเลยโคตรเลยโคตรเลยไม่จะตายเลยโคตรตายให้ตายเชียว
เอาเลยหนาไปกิน
โอ้โหแดก ผมเห็นเลยครับว่าระเบิดผมมาได้แน่ๆเลยทุกคน อดเฉย
เอาเลยหนาไปกิน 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 เอาเลยหนาไปกิน
โอ้แม่งเอ้ยเพื่อน จะปาดให้อยู่แล้วเชียว หน้าเกือบเงิบทุกคน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอ้โห ขออีกสักคิวได้ไหมอ่ะฮะ ตึงๆเนี่ยขออีกสักคิวได้ไหมสักยี่สิบคิวพอ
รู้แล้วนะ
โอ้ เอ พี หก เอ เค เอาเรื่องจริง
เอาเลยหนาไปกิน
โอ้กระเด้งหัวเพื่อน
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
โอ้โห หายเลย น่าจะเท่านี้แหละทุกคนนะครับ ยี่สิบคิวได้แหละ โอ้โห ที่เหลือเดี๋ยวเพื่อนจัดการเอง โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ก็แปดแปดก็ยับครับ สิบหนึ่ง โอเคนะครับผม เดี๋ยวรอจบสักครู่หนึ่งนะครับผม ใครชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันไปได้นะครับ ยิงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทุกคนเกมนี้ครับ เอาจริงๆแล้วอะ ไม่วางด้วยเป็นไง น่าเจอนะ เรียบร้อยตัวเดียวครับ เพื่อนบอกอยู่เหล็ก โอเค
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เรียบร้อยนะครับผมก็ ยี่สิบ คิวนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ